ทำไมเราเก็บเงียบจังวะใช้อะไรมีดเนาะ
มีดไปปืน
หนึ่งตัว เอ้ามี
ไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง
เอา มีดไปไหนเอา
ไม่ยิง
เอาเอา เอาโอ้ยจบเลย เก็บเฉย
ลงนี่เลยเหรอพี่
ใช่ตอนนี้
เอา ตัดดูอีกแล้ว <laughs> ชอบจริงๆตัดลงตรงกลางเนี่ยชอบจริงๆ
โดดลงไปเลย ฟังชัด คนเปิดประตูนะ
โอ้โห
เดี๋ยวร้องเลยไม่ถึงอุ้ยวิ่งมาแล้ว
หัวเราะ ไปวิ่งมา
มันมีห้องไข่อยู่เนี่ยตรงข้างหน้า
อยาก ใช่หมอไม่ได้กันหมอ ไปคนเดียวเดี๋ยวแตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่เจระวังนะ
เฮ้ยปิดก่อน ลองถือระเบิดมันฟังประตูเข้ามานะ
ผมดูอยู่
เคลียร์
บอกมาเลยหมอ
PE PVE
อ๋อ ไปแล้วก็โอ้แล้วก็
เปิดไปแล้ว
หลัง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 
ไข่ ไปแล้วคนเดียวไข่ไปแล้ว
พร้อมนะ
หาขึ้นเยอะ
เคลียร์ไหมเคลียร์
เฮีย
โอ้แม่งเกิดข้างหน้า
เจ็บไหมน่ะ
คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อย
หมอดูหลังเลยหมอ
อยู่ได้เหลือ10เกิดมาได้ ขวามือมาเยอะ
หลังไม่มี
ผม reload
อ่า
เฮ้ย
ผมดูหลังอยู่ หลังเข้าตัวหนึ่ง
เฮ้ย
มีคนซ้อนไหมข้างหน้าข้างหน้าไหวเหรอ
น่าช่วยยิงอยู่
reload reload reload
ข้างหลังเงียบ
ปิดประตูหน่อย เดินปิดประตูหน่อย
เฮ้ยกระสุนหมด reload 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 reload
ช่วยยิงไม่ได้บัง
เออ เออ
ปิดประตูให้หน่อยปิดประตูให้หน่อย
ปิดประตูก่อนได้ไหม
ดูหลังเลยหมอ
ครับครับครับ
ผมดูหลังให้อยู่ ผมดูหลังให้อยู่ มาจากข้างล่างตัวหนึ่งเคลียร์แล้ว
ห้องพยาบาลเปล่าวะ
ใช่
ใช่ใช่
อยู่ตรง
หมอเหลือ18 นัดนะ
มาเลยหมอ
แม็กหมดยังอะหมอ
ไม่ไม่อยู่ไม่มีแค่บอกว่าตัวปืนมี18นัด
มีสำรองเปล่า อ๋อ
ไม่ได้คนเนี้ย
ได้เรา
ซุ่มเงียบนะ
ไม่เสิร์ชแล้วไม่เสิร์ชแล้ว
นี่จะวิ่ง
ติดก็วิ่งแล้ว
เป็นแล้ว ไป ล่าง
ขึ้นทางไหนวะ
นั่นแหละตรงไปเลย
หลัง
เฮ้ย เฮ้ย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 
ๆเกิดแล้วเกิดแล้วรีบไป
I'm sorry that you're jaded.
เหี้ย
โอ้ยฝั่งเนี้ยไม่ดูเลยโอเค
หลัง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 
บันไดบันไดบันไดขึ้นบันได ขึ้นบันไดขึ้นบันได
ขึ้นไปเลยไปก่อนหมอนำไปเลย
บันไดบันได
เจอผีระเบิดตรงนี้พอดี